ครับวันนี้วันที่ 27 มีนาคม วันเกิดลิซ่านะครับ ผมในฐานะ คนไทยนะก็ดีใจกับ ลิซ่านะและลิสามโนบาลนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ส่งสาร นะ ส่งสารไปยังลิซ่าเหมือนกับเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งนะ เป็นของขวัญที่เสนอมาในรูปของ โมเดลวิถีใหม่โมเดลวิถีใหม่นะฮะ ที่ จะเชิญคุณลลิสาเนี่ยมา เกี่ยวกับสร้างโลกในอนาคตใหม่ นะ ในด้านการเดินทางการจราจรนั่นเอง นะ ก็เรียกว่า เป็นจราจรแบบ ไหลนิรันดร์ไหลนิรันดร์คือจะไม่มีรถติดละกทมนี่รถจะไหลจะไม่ติดแล้วไม่มีไฟแดงอีกต่อไป นะ จะเชิญชวนลลิสามาเปิดงานนะฮะ งานผมนี่ยังเป็นไอเดียอยู่ ยังเป็นไอเดียที่จะนำเสนอ นะฮะ ต่อ ประเทศชาติ นะ เสร็จแล้วก็จะเชิญคุณลลิสานี่มาเปิดงานเพื่อเปิดไปทั่วโลก เพราะว่าในระบบจราจรไหลนิรันดร์ นะฮะ ไม่มีไฟแดงเนี่ย ระบบ ถนนมันจะเป็นแบบใหม่เพื่อการไหลนิรันดร์ เสร็จแล้วตัวยานยนต์ที่ จะวิ่งไปเนี่ยมันจะเป็นยานยนต์ประเภทใหม่ เรียกว่ายานยนต์ประจำตัว ไม่ใช่รถเก๋งไม่ใช่รถซาลูนซีดานอย่างที่ใช้กัน นะแต่จะเป็นรถประจำตัวที่กว้างแค่1 เมตรนั่นเอง แล้วก็ นั่งได้คนเดียว แต่จะนั่งสองคนก็ได้เพราะข้างหลังมันจะเป็นที่ วางของไงเป็นใส่ของ นะ อย่างเงี้ย พอจะนึกภาพออกนะ ให้นึกถึงรถเก๋งปัจจุบันเนี้ย ถูกบีบเหลือ1 เมตร นะ เหลือ1 เมตร แล้วที่นั่งอยู่ตรงกลาง แล้วเบาะหลังไม่มี ก็กลายเป็น ที่เก็บของ เป็นที่เก็บของอ่ะ คือเป็นเบาะแต่ว่าเก็บของได้หรือจะมีคนมานั่งซ้อนก็ได้เนี่ยสองคนไปด้วยกันก็ได้ รถกว้าง1 เมตร แล้วมันก็ไม่ได้ยาวเหมือนอย่างรถเก๋งทั่วไปเพราะฉะนั้น รถตัวเล็กเนี่ยมันทำให้ คล่องตัว ทำให้หนึ่งไม่กินพื้นที่บนถนน ทำให้สะดวกคล่องในการเข้าซอกเข้าซอยซึ่งซอยเดี๋ยวนี้มันรถมันก็ติด แล้วเดี๋ยวนี้คนซื้อรถถูกๆรถสันดาปรถกินน้ำมันเนี่ย มันถูกแล้วคนก็ซื้อมาเต็มแล้วไม่มีที่จอดก็มาจอดเต็มถนนหมดเลยก็สร้างปัญหา ดังนั้นเปลี่ยนแนวคิดคนใหม่ ด้วยการมีรถยนต์ประจำตัวแล้วทุกคนมี เหตุที่มีก็เพราะว่าไอ้รถยนต์ประจำตัวหรือระบบจราจรเนี่ย จะไปผูกกับ มาตรฐานใหม่ของการปกครองของโลกยุค AI นะครับคือระบบจราจรไหลนิรันดร์จะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานการปกครองของโลกในอนาคต ในยุค AI ที่ประชาชนนี่จะปกครองตนเอง ปกครองตนเอง คือผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ ผมเป็นนักอนาคตศาสตร์คือ สร้างเรื่องราวอนาคตสร้างวิถีอนาคตมาตรฐานใหม่ในอนาคต เป็นยุคอนาคตนะเป็นนักอนาคตศาสตร์ เพราะฉะนั้น นักอนาคตศาสตร์ก็จะมีมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่อภิหลักไทย สี่อภิหลักไทยนะฮะ ในสี่อภิหลักไทยเนี่ยแต่ละอภิหลักเนี่ยเป็นมาตรฐานแต่ละแบบ โดยอภิหลักแรกนี่จะเป็นการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเองไม่มีคณะรัฐบาลนะไม่มีเลือกตั้งไม่มีสสไม่พรรคเมืองไม่มีเกมการเมืองน้ำเน่า ของโลกที่ใช้กันอยู่ไม่มีมันจบยุครัฐบาลไม่มียุครัฐบาล นี่คือเรื่องใหม่ที่ถ้าลลิสาร่วมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอันนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นการเมือง ไม่ใช่การเมืองนะ มันเป็นคือนักอนาคตศาสตร์ได้วางสี่อภิหลัก อภิหลักแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของอำนาจของรัฐ ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะต้องมาจัดการอำนาจรัฐนี้ก่อน โดย ให้ประชาชนปกครองตนเองไม่มีคณะรัฐบาลไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคเมืองไม่มีเกมการเมืองพูดง่ายๆไม่มีเกมการเมือง มันเป็นมาตรฐานใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองโดยคนไทยเป็นประชาชาติแรกต้นแบบโลกเลย นะไม่ใช่การเมืองขอแจ้งให้ทราบงานผมไม่ใช่งานการเมือง งานนักอนาคตศาสตร์แต่ต้องมาจัดการการเมืองก่อนเพราะมันเป็นตัวอำนาจสูงสุด ต้องจัดการไอ้นี่ก่อนถ้าไม่จัดการไอ้นี่ทำอะไรไม่ได้ ต้องจัดการอำนาจการเมืองก่อนให้เป็นอำนาจของประชาชน คือประชาชนปกครองตนเองแล้วการจัดการไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องไป เผาบ้านเผาเมืองไม่ต้องทำลายไม่ต้องฆ่ากันไม่มีใครเสียชีวิตเลย ไม่มีใครเสียชีวิต ไปดูเทคนิคข้างในนะถ้าคุณลลิสาจะดูก็ไปดูเทคนิคข้างในไม่มีใครเสียชีวิตไม่มีการต่อสู้ไม่มีการทำลายอะไรกันเลย เป็นการ ดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักรัฐศาสตร์ดูแล้วประชาชนจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วประชาชนจะส่งใบแสดงเจตจำนงเท่านั้นเอง ไม่ได้ไปต่อสู้ใครส่งใบแสดงเจตจำนงมันก็เหมือนส่งบัตรเลือกตั้งนั่นเอง แต่ไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งแต่ส่งเป็นใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับมันจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย นะออกกฎหมายใหม่เปลี่ยนไปหมดเลยอันนั้นเป็นเรื่องรายละเอียดแต่แจ้งให้ทราบว่าอภิหลักที่หนึ่งคืออันนี้คือประชาชนปกครองตนเอง ไม่มีการเมืองไม่มีคณะรัฐบาลแล้ว เมื่อไม่มีคณะรัฐบาลจะทำให้โลกสงบเพราะมันไม่มีเกมการเมืองของโลกไงเหตุที่โลกมันมีสงครามมาเนี่ยเพราะมีรัฐบาลไง รัฐบาลมันเล่นเกมการเมืองโลกกันอยู่ แต่ถ้าไม่มีคณะรัฐบาลแล้วกลายเป็นประชาชนเนี่ย มันไม่มีเกมการเมืองของโลกแล้วครับกลายเป็นประชาชนที่คุยกันระหว่างประเทศต่อระประเทศประชาชนคุยกันเองคุยกันด้วยดี ไม่มีการมาถล่มกันทำสงครามกันหรอก ประชาชนไหนว่าไม่อยากทำสงครามกันทั้งนั้น นะ เพราะนั้น นี่คือมาตรฐานใหม่ของโลกในยุค AI นะ ส่วนอันที่สองนี่ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยประชาชนแต่ละคนมีมูลค่าคนละ20 ล้านบาท 20 ล้านบาทมีมูลค่านะจะทำให้เงินสะพัดกันอย่างทั่วโลกเลย มันจะฉุดเศรษฐกิจโลกอย่างไรก็ อยู่ที่ อันแรกต้องเกิดก่อน แล้วอันที่สองมันจะตามมา เสร็จแล้วพออันที่สองประชาชนมีมูลค่าคนละ20 ล้านบาทก็จะเกิดระบบการค้าขายใหม่เรียกว่า ระบบการค้าทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยมทุกวันนี้โลกอยู่ภายใต้ทุนนิยมอ่ะ ทุนนิยมมันสร้างสงคราม ทุนนิยมมันผูกขาด การเงินอยู่ ทุนนิยมมันสิ่ง มันสามาน แต่อันนี้มันเป็นทุนสมมาตรก็คือไม่มีคนรวยผูกขาด ไม่มีคนจนผูกขาด คนสองชนชั้นที่หายไปคือคนรวยผูกขาดกับคนจนผูกขาดมีชนชั้นกลาง ชนชั้นกลางก็ทุกคนมีเงินอ่ะ มีเงินโอ้20 ล้านขึ้นไปอ่ะ ยังไงก็ซื้อสินค้าแบรนด์เนมได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงคุณลลิสาไม่ต้องห่วงนะ ประชาชนมีกำลังซื้อเหมือนเดิมนะ แถมมีมากขึ้นอีกนะเพราะนั้น มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ส่วนอันที่สี่นั้นเป็นพุทธนิกายคอสมิกเป็นเรื่องจิตวิญญาณ นะอันที่หนึ่งเป็นเรื่องการปกครองอันที่สองเป็นตัวประชาชนมีอำนาจมีค่าตัว20 ล้านอันที่สามเป็นระบบการค้าขายทุนสมมาตรอันที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณเน้นเรื่องเวลาประชาชนจะมีเวลา ไม่เหมือนปัจจุบันทุกคนทำงานเหนื่อยยากลำบากก็จะได้เงินทำงานเหนื่อยเช้าเย็นทำงานกันเต็มที่แต่ในระบบใหม่ประชาชนจะมีเวลาว่างมากขึ้น จะใช้เวลามาดูจิตวิญญาณตัวเอง โลกเข้าสู่ความสงบ สิ่งบันเทิง งดงามวัฒนธรรมอะไรมันจะงดงามเบ่งบาน นะ เพราะฉะนั้นไอ้เสียเนี่ย เป็นเรื่องดีหมดเลย นะ ทีนี้ลลิสามาร่วมในตรงเป็นระบบจราจรไหลนิรันดร์ แค่นั้นเองผมไม่ได้เชิญ มาต่อสู้อะไรใครไม่ใช่ เชิญมาเป็นส่วนหนึ่งในสี่พิหลักโดยมาในเรื่องของจราจร อนาคตที่เป็นทางไหลนิรันดร์ แต่ต้องมียานยนต์ประจำตัวไอ้ตรงยานยนต์ประจำตัวนี้แหละครับ ที่คุณลลิสาจะออกเป็นแบรนด์เนม ได้โดยผมจัดโมเดลอย่างนี้ ก็คือให้ลลิสาเนี่ย เป็นตัวแทนของเมืองบุรีรัมย์ เมืองบุรีรัมย์นะฮะ ก็เป็นเจ้าหญิงเมืองบุรีรัมย์ นะ ไปที่ปราสาทพนมรุ้ง เพื่อพระอาทิตย์ทะลุทั้งตูทั้งหมด ก็ไปเชิญเพื่อนสมาชิก โรเซ่เจนนี่จิซู เชิญมา ที่ ปราสาทพนมรุ้ง นะ ในวันที่มีพระอาทิตย์ทะลุ เชิญมาเยี่ยม มาชมเพื่อที่จะเปิดตัว ยานยนต์เปิดตัวไอ้ระบบจราจรไหลนิรันดร์เชิญมาเชิญเพื่อนมา ทีนี้เพื่อนแต่ละคนก็ต้องเป็นตัวแทนของเมืองเขา เช่นโรเซ่ใช่ไหม เมลเบิร์นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็เป็นตัวแทนของเมืองเมลเบิร์น ส่วนเจนนี่เป็นตัวแทนของเมือง เมืองอะไรอ่ะ นึกชื่อไม่ออกลืมละส่วนจีซูเมืองโซลกรุงโซลใช่ไหมนั่นแหละ แต่ละคนเป็นตัวแทนของเมืองนะของเมืองไม่ใช่ตัวแทนประเทศนะตัวแทนของเมือง เป็นผู้หญิงแต่ของเมืองก็ตีซิว่าเป็น เจ้าหญิงของเมืองนั้นเป็นแค่เจ้าหญิงของเมือง ทุกคนก็ใส่ชุด แต่ละเมืองก็ไปดีไซน์ชุดมาแล้วกัน ให้แต่ละเมืองเขาไปดีไซน์ชุดมา โรเซ่เจนนี่จีซูก็เดินทางมาแล้วลลิสาก็ไปรับ สมาชิกเพื่อน มาที่ปราสาทพนมรุ้งเพื่อดูพระอาทิตย์ทะลุ แล้วก็พิธี ต่างๆเขาก็จะมีพิธีเป็นนางรำยาวเหยียดเป็นอะไรอลังการยิ่งใหญ่ก็จะเป็นฉากเป็นภาพที่สวยงาม แล้วก็ ทานอาหารเช้าที่นั่น คนทั่วโลกก็ได้ดูได้เห็น อาหารไทยทำยังไงปรุงยังไงทำยังไงเตรียมยังไง และดูการแสดงดูอะไรเงี้ยจะได้เห็น ความอลังการงดงาม ทางด้าน วัฒนธรรมของ เขาปราสาทเขาพนมรุ้ง เพราะว่าเป็นคนบุรีรัมย์ ก็จะต้องเป็น เจ้าภาพบุรีรัมย์เองเชิญเพื่อนทั้งสามมานะ มาแล้วก็ ไปเปิดตัว ไอ้ตัว ยานยนต์ใหม่ที่สนามแข่งรถที่บุรีรัมย์นั่นเองเพราะบุรีรัมย์มีสนามแข่งรถ ก็จะมีการเปิดตัว เปิดจองแต่ละคนก็จะมีแบบ4แบบ ยานยนต์4แบบนะ4แบบนะ แบบแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์2แบบแทนกลุ่มรถเก๋ง2แบบก็ทุกคนมี4แบบ4คนก็16แบบรถ16รุ่นเนี่ยจะถูกผลิต และแต่ละรุ่นก็จะเป็นชื่อลลิสา1ลิสา2อะไรก็ว่าไป เจนนี่จีซูโรเซ่ก็จะมีชื่อของ คนก็เลือกตามนี้ทั้งโลกก็จะเลือกตามอ่ะ เลือกใครชอบไหนก็เลือกกันไปนะ อันเนี้ย เสร็จแล้วรถมันจะผลิตใช้เวลา2ปีผลิต2ปีผลิตนะฮะอันนี้เปิดจองเพื่อจะเอารถพวกนี้ไปใช้ในระบบจราจรไหลนิรันดร์ โดยประเทศไทยเป็นประเทศแรก ทำให้ดูก่อนประเทศไทยจะ ระบบจราจรไหลนิรันดร์เป็นเรื่องใหม่ของโลกนะฮะหมายว่ามันไม่มีไฟแดง ทางไหลนิรันดร์หมดกายภาพของกทมนี้เหมาะ พอที่จะทำแล้วก็ไปทำต่างจังหวัดได้ด้วย นะ เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ งดงามสวยงาม นะ แล้วมันมีวิถีชีวิตใหม่ในเมืองที่ต้อง หมุนเวียนกัน จะมีเมืองสี่สไตล์เกิดขึ้น มีการเดินทางกันแบบใหม่ นะยานยนต์ก็แบบใหม่ format ใหม่ format นี้ก็ มันประเทศไทยจะผลิตรถ แห่งชาติ เป็นแบรนด์เนมไปสู้กับโตโยต้าเบนซ์อะไรไม่ได้ของยุโรป จีนก็สู้ไม่ได้ ประเทศไทยต้อง ใช้ format ใช้ระบบจราจรกับ format ใหม่ เป็นเรื่องใหม่อ่ะไปผลิตรถแข่งกับเขาไม่ได้หรอกครับ เราต้องสร้างวิถีชีวิตจราจรใหม่ อันเนี้ย ทุกคนมียานยนต์ประจำตัว นะ แล้วก็รัฐสนับสนุน แล้วระบบจราจรเป็นทางไหลนิรันดร์ไม่มีไฟแดง ระบบจราจรต้องเป็นแบบนี้ แล้วโลกในอนาคตมันก็จะใช้รถ ใช้โดรนกันอะเดินทางกัน ส่วนตัวแล้วคนจะไม่ค่อยอยู่ในเมืองกันละ จะไปอยู่นอกเมืองเดินทางด้วยโดรน เพราะฉะนั้นก็จะมีระบบจราจรทางอากาศเกิดขึ้นอีก นะ เพราะฉะนั้น ไอ การที่ประชาชนมียานประจำตัวมีโดรนประจำตัวนี่เป็นเรื่องที่ เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกที่ต้องเกิดขึ้น โดยประเทศไทยก็จะจัด ให้ประชาชนมีอยู่แล้ว เตรียมไว้ให้อยู่แล้ว นะ เตรียมให้ประชาชนมีอยู่แล้วนะ อยู่ใน ไองานสี่พิลักไทยนี่แหละครับ ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก นะ นะอันนี้ก็ ขอ อวยพรในวันเกิด คุณลลิสามีสุขภาพแข็งแรง นะ แล้วก็มี ผู้ให้ ความนิยม ชมชอบและนับถือ เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งโลก แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย แล้วก็ได้ทำงานใหญ่ใหญ่ๆของโลก ไปต่อเนื่องไปตลอด นะ อย่างเช่นงานผมที่นำเสนอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ก็ควรจะ เป็นงานที่เหมาะกับโลกยุคใหม่ ที่คุณลลิสาก็มีส่วนร่วม ในการ ผลักดันให้เกิดขึ้น ให้เป็นที่ให้คนได้รู้จักนั่นเองนะเอาละก่อนนี้เกิดก็ไม่รู้จะพูดอะไร คนก็คงพูดกันเยอะแยะมากมายแล้วผมเพียงแต่มา นำเสนอเป็น ของขวัญชิ้นใหม่ที่ ดีต่อโลก ดีต่อโลกต่อประชากรโลก นะ ก็ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อน หวังว่าคงจะ มีภาพ สองงามของเมืองบุรีรัมย์เป็นตัวแทนบุรีรัมย์ ก็เชิญเพื่อนจากตัวแทนเมืองต่างๆมา ร่วมงาน ภาพอันสวยงาม พระอาทิตย์ขึ้น กับวัฒนธรรมไทย อาหารไทยการแสดงไทยๆนะครับ วิถีชีวิตใหม่ใน โลกอนาคตที่ต้องมีระบบจราจรไหลนิรันดร์เกิดขึ้น ก็ควรจะเป็นภาพที่ปรากฏแก่สายตาชาวโลกนั่นเอง นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่ คงจะได้ เกิดภาพนี้ขึ้นนะครับเอาละ ของขวัญชิ้นนี้ขอมอบในวัน 27 มีนา 2567 วันเกิด คุณลลิสา ด้วย ประการชนี้ <laughs> นะครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ก็ขออวยพร หวังว่าจะเกิด อีเวนต์ใหญ่ขึ้นนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่ง <laughs> เท่านี้ครับ สวัสดีครับ